เราก็มาเปิดคลิปกันที่จังหวัดตากนะคะทริปนี้นะคะเรามาเที่ยวเชียงใหม่นะคะแต่ว่าเรามาแวะกันที่จังหวัดตากคือเมื่อคืนเรานอนที่ตากค่ะตอนนี้ก็คือไม่เช้านะคะประมาณ 10 โมงเรามาแวะเที่ยวที่สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะคะและเพื่อนร่วมทริปของเราในทริปนี้นั่นก็คือ กิ๊กค่ะ แม่น้ำปิงนะคะ เราจะมาถ่ายรูปกันก่อนที่จะไปเชียงใหม่นะคะถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยนะคะก็คือสะพานถามว่าสวยไหมก็ถือว่าสวยนะคะถือว่าเป็นสถานที่ที่สามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้นะคะเอาเลนส์วายมาเก็บประมาณว่าวิวสะพานวิวแม่น้ำปิงได้นะคะต่อไปนะคะเราจะเดินทางไปกันที่เขื่อนภูมิพลนะคะตอนนี้เราก็ถึงที่เขื่อนภูมิพลเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่บริเวณสันเขื่อนนะเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้มองลงไปน่ากลัวมากเลยดูดิ เสียวมาก ขอต้อนรับเจ้าถิ่นค่ะน้องเอค่ะแล้วเราจะเดินไปซื้อของที่แมคโครนะคะซื้อของสดไปกินข้างบนที่พักกันนะคะซื้อของที่แมคโครเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะเดินทางไป ที่พักของเรานะคะก็คือภูฟ้าใสโฮมสเตย์นะคะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วคือตอนนี้เราเปิด map ไปประมาณ1 ชั่วโมงเราไม่น่าจะทันพระอาทิตย์ตกนี่คือลุ้นมากจะไปทันพระอาทิตย์ตกไหมเพราะว่าเห็นพระอาทิตย์ตอนนี้คือพระอาทิตย์ก็คือแบบว่าริบหรี่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็ภาวนาขอให้คนขับของเราเนี่ยนะคะ แว้นไปให้ทันพระอาทิตย์ตกนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะอันนี้เป็นที่พักของเราในคืนนี้นะคะจะเป็น เต็นท์โดมนะคะเรานอนกับกิ๊ก2 คนนะเรานอนที่ภูฟ้าใสนะคะด้านนอกนะคะ จะมีที่เอาไว้นั่งสำหรับทานหมูกระทะตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมืดหมดแล้วอาจจะไม่เห็นวิวด้านล่างแต่ตอนเช้าจะตื่นมาถ่ายวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าวิวเป็นอย่างไรมื้อเย็นของเราค่ะ หมูกระทะนะคะชุดนี้นะคะราคา499 บาทนะคะแล้วก็มีผักด้วยนะคะ อันนี้เอาถ่านลงรอบที่2แล้วนะคะก็คือ
เออบูลลี่ไป
กระทะก็ปะทุขึ้นมาอีกค่ะ และ
คุณนี่
ยังบ่อิ่มเจ้า และยังบ่อิ่มเจ้าคือเราอะหยุดตั้งแต่ ถ่านรอบแรกยังไม่มอดแล้วเว้ย แต่สองคนนี้ก็คือแบบ สู้มากแม่
ก็คืออ่อนแอก็แพ้ไปก็คือ
วายแรงมาก อาหารเช้านะคะข้าวต้มหมูค่ะ กับวิวที่พักนะคะ คือถ้าทานอาหารเช้าเราต้องเดินขึ้นมาอีกก็จะได้วิวประมาณนี้นะคะ ริมนาราคาเฟ่แอนด์บิสโทรนะคะ เป็นคาเฟ่ที่สวยมากนะคะอยู่ทางขึ้น ไปม่อนแจ่มนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าลำธาร ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางขึ้นดอยอินทนนท์นะคะ หลังจากที่ลงมาจากที่พักนะคะ แล้วก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ใหญ่2คนรถ1คันนะคะ เป็นจำนวนเงิน 130 บาทนะคะ ก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนไทยเนี่ยก็คือราคาคนละ 50 บาท ส่วนรถยนต์เนี่ยก็คือคันละ 30 บาทนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังลังเลว่าเราจะแวะกิ่วแม่ปานก่อน หรือว่าเราจะไปดอยอินทนนท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ยอดดอยอินทนนท์กันแล้วนะคะ แดดแบบว่าแรงมากเรามาถึงประมาณบ่าย 2:30นะคะ แต่ว่าอุณหภูมิที่เขาติดไว้อะคือ 21 องศาก็คือถามว่า แดดร้อนไหมร้อน แต่อากาศก็คือเย็นลมพัดมาก็คือ เย็นนะคะ เราต้องเดินเข้าไปอีกนะ กิ๊กบอกก็จะเดินเข้าไป ด้านในกันจ้า คือบนดอยอินทนนท์อะหมายถึงว่าจุดที่เราขี่รถมาสูงสุดอะ มันไม่มีอะไรหรอ แล้วตรงที่เขาถ่ายรูปกันอะคือตรงกิ่วแม่ปานใช่ปะ และเนี่ยก็คือไม่รู้ไง ก็คือขับรถขึ้นมาสุดแล้วก็เดินตามเส้นทางธรรมชาติเนี่ย แล้วก็คือ เอ้า ไม่มีอะไรเลยจ้า ฉันก็งงว่า ยังไงคะ ตกลง คือต้องไปถ่ายรูปตรงกิ่วแม่ปานใช่ไหม คือตรงดอยอินทนนท์ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคงั้นเราจะไปถ่ายรูปตรงกิ่วแม่ปานแทนกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าข้างบนนี้ก็คือไม่มีอะไร นะคะ จุดแรกที่เขาพาแวะพักนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกลานเสด็จค่ะ เหนื่อยมาก หายใจแรงมาก คือเราอะเดินขึ้นมาสูงมากแล้วนะ เราต้องเดินขึ้นไปอีกอะ บนนู้นอะเนี่ยบนเนี้ย ต้องเดินไปอีกเหรอ สีขาวๆนั่นคือหมอกนะคะ ไม่ใช่ เราสามารถลงไปตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูป พอลงมาแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาเซ็นชื่อนามสกุลออกนะคะ แล้วก็มา เขียนรีวิวนะคะ ว่าความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง สวยมากค่ะ เหนื่อยมาก พี่ไกด์น่ารักค่ะ ชื่อไกด์พี่ยุพินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ยุพิน 16.45 นี่นะคะพี่ยุพินไกด์นำทางของเรา
ค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารักมากไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ก็ ลงมาถึงด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้คือเซ็นชื่อออกแล้วนะคะก็คือว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก เป็น1 กิโลที่เหนื่อยแบบเหนื่อยมากนะคะตอนนี้เรากำลังนั่งพักขากันอยู่นะคะแล้วก็จะเดินทางเข้าเมืองต่อนะคะเป็นจุดที่อยู่ตรงข้ามกับ กิ่วแม่ปานนะคะ เป็นถนนแล้วก็แบบมีคน มานั่งถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย เราอยู่ที่ร้านเมายำคาเฟ่นะคะ มาทานยำกันเจ้าจานแรกนะคะนี่จะเป็นยำหมูยอใส่ปลาร้านะจ๊ะ ชิมแล้วปลาร้า ปลาร้าแบบตีเข้าหน้าเลยจ้ะ
ยำไง
ตำป่าหมึกสายนะคะไหนหมึกอะ ปลาหมึกแบบจริงจังเวอร์อันนี้ก็ปลาร้าเหมือนกันนะคะจะเยอะอยู่นะต้มแซ่บกระดูกอ่อนจ้า อันสุดท้ายนะคะจะเป็นปีกไก่คั่วพริกเกลือจ้าอุ้ยหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะดูดิ สวัสดีเช้าวันที่3นะคะใช้คำว่าเช้าได้ไหมตอนนี้ 11 โมงแล้วนะคะเรากำลังจะไปเที่ยวในตัวเมืองนะคะนั่นคือไปที่วัดอุโมงค์นะคะก็วันนี้ไปทั้งหมด3คนค่ะน้องเอมาด้วยค่ะเพราะว่าวันนี้นางไม่ได้ไปทำกิจกรรมในมหาลัยนะคะน้องก็เลยพาเราไปเที่ยวได้นะคะเราจะไปเที่ยววัดอุโมงค์ละหนึ่งแล้วจะไปวัดไหนต่อรอติดตามชมจ้ะ เราอยู่ในวัดอุโมงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปไหว้พระด้านในนะคะ เราทะลุออกมาจากอุโมงค์นะคะแล้วเราก็ กำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะน้องเอบอกว่าให้ไปให้อาหาร
อาหารป่า
ปลา และ
นกพิราบอยู่ตรงนั้นไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูป
กับนกพิราบในวัดอุโมงค์
ยา นี่คือไกด์จังหวัดเชียงใหม่ ของเรานะคะที่รู้ที่เที่ยวเนี่ย ค่อนข้างน้อยเนาะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า นะคะอันนี้ก็คือนกพิราบที่ น้องเอนะคะ recommend ให้เราเดินสะพานมาเมื่อสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปเจอนกพิราบที่ท่าแพตอนเย็นอีกนะคะ
โอ้ my god เราจะไปท่าแพกันอีกนะคะตอนเย็นจะได้ไปไหมอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวก็คือไม่ได้ไปก็คือบงเด้อตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระนอน แม่ปูคานะคะเพื่อนจะมาดูเทศกาลร่มนะคะ นี่มันเป็นร่ม อันนี้นะคะก็จะเป็นงานที่เขากำลังจัดนะคะถึงวันที่5 มกราคมนะคะจัดแสดงแต่ว่าเรามาตอนประมาณบ่ายโมงถ้าจะให้ดีก็คือตอนเย็นจะสวยกว่านะคะคือเขาจะเปิดไฟตามร่มนะคะก็คือจะเป็น จ้องแบบนี้นะเจ้า อันนี้เราเข้ามาในตัววัดนะคะนี่ก็จะเป็นพระนอนนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ คนมา ไหว้พระกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คูเมืองเชียงใหม่นะคะกำลังจะไปที่ประตูท่าแพแล้วก็ถนนคนเดินนะคะ จริงๆก็คือทำใจไว้แล้วว่าคนน่าจะเยอะนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ขับรถผ่านมาก็คือเยอะจริงเจ้า คนเยอะมากๆเลยเจ้า ปกติเจ้าถิ่นที่มาด้วยนะคะ นางก็คือจะขับมอเตอร์ไซค์ขับรถเครื่องมาว่าสั้นแต่ว่า ถ้าเป็นรถเก๋งก็คือหาที่จอดยากมากนะคะ ไปถ่ายรูปกันกรุบๆแล้วก็ไปเดินถนน คนเดินกันกรุบๆนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ถนนคนเดินท่าแพแล้วเจ้า บรรยากาศนะคะ ก็จะมีร้านรวงต่างๆนะคะ ขายพวกบรรดาของฝาก ปุ๊กลุกปิ๊กลิกนะคะ เรามาแวะซื้อนมพี่หมีป้าหมีปั่นนะคะ
ของกินน้อยๆแล้วมาเนาะ
ราคา 35 บาท
ช่วยพี่ด้วยอย่าคิดว่าอย่าเลย
แล้วก็ รับคนละครึ่งด้วยจ้า เราจะลองมาชิมดูนะคะว่า รสชาติเป็น ชิมหน้าร้านเลยจ้า
เป็นยังไงคะ
อร่อย ไปหาเดินต่อ เราอยู่ที่ร้านฉ่ำนะคะ ก็คือร้านโล่งมากมาตั้งแต่6 โมงงงปะ เราสั่งเครื่องดื่มกับหม่าล่ามาทานนะคะ ตอนนี้กำลังรอหม่าล่าอยู่ ที่นี่คือตลาดทุ่งเกวียนนะคะ เราแวะซื้อของฝากกันค่ะ เราก็เลยพา คนขับนะคะ มาเติมพลังเบาๆเนาะด้วยการสั่ง ในส่วนของกระเพราหมูกรอบ แต่ว่ามันไม่ได้ซดน้ำไง ก็คือตัวจะต้องมีเกาเหลาอีกหนึ่ง เพื่อนเป็นคนกินน้อยนะคะ ซดสักหน่อย มีแห้งไหมคะ <laughs> อันนี้ของฝากนะคะ ก็จะมีไส้อั่วสุญญากาศ มีแคบหมู เอ้ยไม่ใช่แคบหมูซีหมูกระจก แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มแบบเผ็ดน้อยนะคะ นี่เจ้า กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่4นะคะ ก็คือเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วก็ออกจากเชียงใหม่ตอนประมาณ 10 โมงนะคะ หน้าวันนี้ก็คือแบบสดแบบสดเวอร์มาก ต้องขอปิด vlog ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ vlog หน้านะคะ จะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขวัญลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ากี บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า